พระเยซูพูดอะไรดีๆหลายๆอย่างว่า ปฏิบัติอะไรนี่อย่าให้คนเห็น ปฏิบัติอะไรอย่าให้คนเห็นอย่าให้เขารู้ว่าปฏิบัติ พอถึงวันพระวันสับบาทเนี่ยแต่งตัวสวยกินอาหารเย็นเลย ไม่ใครมันรู้ว่าเราถืออุโบสถ แต่ในใจ มันมียิ่งกว่าวันอื่น คือคล้ายๆกับว่าทำดีอย่าให้ใครอื่นอย่าให้คนเห็นนั่นน่ะทำความดีอย่าให้ใครเห็น มันปลอดภัยกว่า เพราะว่าเรามันยังเลวนัก ทำความดีให้คนอื่นเห็นให้เขาชมเรามันยังเลวนัก เรามันยังอยากอย่างนั้นอยู่นัก นั้นหัดทำอย่าให้คนอื่นเห็น หรือว่าทุกๆอย่างป้องกัน ไม่สนใจกับเรื่องคนติหรือคนชม